สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้ง ในวันนี้ก็อยู่สกู๊ป Pacific Rim ที่ไม่ได้ทำมานานโคตรๆนะครับเรียกว่าผมลืมไปเลยอะซึ่งจริงช่องผมก็ทำเกี่ยวกับ Pacific Rim ตามที่ผมมาพูดบ่อยๆในสโลแกนตอนท้ายคลิปเนาะแต่ลืมไปเลยเรียกได้ว่าสองสามแฟรนไชส์นี้คือแบบ เปิดมาถึงจะไม่ทำเงินแบบอลังการงานสร้างแต่ก็ถือว่าเปิดจักรวาลได้ดีกำกับได้ดีฉากแอคชั่นมันเนาะของกิโลโมเดลโตโร่เนี่ยพอมาภาคสอง Uprising เนี่ยคือโดนลืมไปเลยคือแบบ หนังกันเป็นแค่หนังบล็อกบัสเตอร์ธรรมดาธรรมดา ผลตอบรับก็ไม่ค่อยดีไงก็เลยคิดว่าคงไม่น่าจะมีผลงานอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับ Pacific Rim ในเร็วนี้เนาะ ซึ่งแต่ผมลืมแฟรนไชส์นี้ไปเลยนะครับ จะลืมไปว่าที่ผ่านมาผมเล่าเกี่ยวกับเยเกอร์มาเกือบทุกตัวลืมเล่าอีกตัวหนึ่งคือ Saber Athena นะครับก็เลยกับว่าอ่ะไหนๆก็เล่าให้จบๆพวกเยเกอร์แล้วค่อยไปเล่าพวกไคจูบ้างนะครับ Saber Athena ก็เนาะเป็น เยเกอร์ Mark Seven นะครับรุ่นใหม่สุดเลยคือใหม่กว่า Gipsy Avenger หรือกลุ่มเยเกอร์ในกลุ่มเพื่อนๆที่มาสู้ตอนหลังของหนังอะเนาะแต่ถึงรุ่นใหม่มันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะออกประจำการต่อสู้ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปี สองพันสามสิบสาม ในไทม์ไลน์หนังสถานะก็เจงกระบงถูกทำลายไปแล้วนะครับมีความสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้าหนึ่ง เมตรมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด ตันนะครับ กันนะว่าพวกเหล่าไคจูกับ เยเกอร์ใน Pacific Rim เนี่ยไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะเมื่อเทียบกับพวกแฟรนไชส์จักรวาลหนังสัตว์ประหลาดอื่นๆเนาะทั้งของแบบก็อดซิลล่าแบบนั้นเนาะเพราะนั้นหนักตั้งเป็นหมื่นเป็นแสนตันนะนะซึ่งตัว Saber Athena ก็ตามท้องเรื่องในหนังภาคสองเนี่ย ก็ถูกนำมาใช้ต่อสู้ในตอนท้ายไคลแม็กซ์นะครับที่เมืองเมกะโตเกียวพร้อมกับเยเกอร์รุ่นอื่นอย่างอาร์เบลเซอร์ฟินิกซ์กราเดียนบาโวแล้วก็ Gipsy Avenger นะครับโดยมีศัตรูเป็นไคจูสามตัวนั่นคือฮากุจาไลจินแล้วก็สไตรทอนนะครับ โดยเป้าหมายของไอ้สามหน่อนี่คือพวกมันเนี่ยจะไปที่ภูเขาไฟฟูจิแน่นอนว่าฝั่งมนุษย์ก็ยอมไม่ได้นะครับ ก็ต้องรีบไปขัดขวางต้องไปต่อสู้นะครับซึ่ง Saber Athena ก็ไปต่อสู้ฮากุจาไงใช้ดาบ Ionic Twin Blade นะครับแต่ก็ไม่เห็นว่ามันจะทำอะไรพวกเหล่าไคจูได้เท่าไหร่เนาะ แต่ตอนหลังอะ พอเห็นว่าพวกไคจูเริ่มเสียท่าพวกมันก็จะจู่ ก็มารวมร่างกันนะครับจนกลายเป็นเมกะไคจูนะครับตัวเริ่มเทิ่มเลยและพอรวมร่างแล้วแหละ บรรลัยบันเกิดแน่นอนครับเพราะว่ามันเก่งจัดเลยว่าเยเกอร์แป๊บเดียวอ่ะเจ๊งกระบงเกือบหมดเลยนะครับโดยตอนแรกอ่ะ Saber Athena ก็ใช้อาวุธแบบอะไรไอ้ดาบ Twin Blade เนี่ยเอามารวมเป็นดาบเล่มโตนะครับ Great Sword ตอนแรกก็เหมือนจะเก่งนะตอนแรกไอ้ดาบโตเนี่ย Saber Athena มันไวไงก็เลยแบบวิ่งขึ้นไปบนหลังแล้วก็ฟันไปที่ส่วนสมองส่วนหนึ่งของตัวเมกะไคจูแต่แหละโดนไปแค่ส่วนเดียวไงไม่รู้เพราะว่าเมกะไคจูแรงเยอะหรือว่าโครงสร้างของเทน่ามันไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่เพราะว่าโดนหางฟาดทีเดียวคือแบบขาขาดเลยนะครับแล้วก็โดนหางของเมกะไคจูเนี่ยเสียบทะลุตัวอกไปอีกแล้วก็โดนเหวี่ยงกระเด็นตุ้มนะครับแล้วก็เจงกระบงไปจบง่ายดีเนาะ ก็เนาะเยเกอร์ตัวประกอบโดยอาวุธของมันนะครับ Saber Athena ถึงแม้เป็น Mark เจ็ดแต่ก็เป็น Mark เจ็ดรุ่นทดลองคือแบบ มันคือเหมือน Mark เจ็ดตัวแรกไงมันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบเนาะ เหมือนมันเยเกอร์ที่เน้นอะร่างกายผอมเพรียวแล้วก็เคลื่อนไหวรวดเร็วนะครับนี่จะเป็นเหตุผลที่มันไม่ค่อยอึดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราเห็นว่าอาวุธของมันก็เป็นดาบคู่เนาะที่ปล่อยกระแสไฟฟ้าได้นะครับ แต่ว่าดูเรียกว่าเป็นเยเกอร์ที่หนาการโจมตีระยะประชิดว่องไวดุจดังนักดาบอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ก็มีอาวุธอื่นเพิ่มเติมอย่างเช่นอ่ะ เอ็น สิบหก Particle Charger นะครับโดยรูปแบบการดีไซน์ของ Saber Athena เนี่ย ก็ที่บอกรูปร่างผอมเพรียวดูเพรียวลมดูทันสมัยถ้าเกิดเปรียบเทียบกับรถรูปลักษณ์ก็จะเหมือน Lamborghini นะครับ Lamborghini ผสมกับรูปลักษณ์ของแมลง แล้วก็สีของมันค่อนข้างจะฉูดฉาดที่สุดนะครับแล้วก็ส้มแป๊ดนะครับตัวอื่นยังสียังโทนเข้มๆไงนี่ล่อส้มมาจากไหนไม่รู้เนี่ย โครงสร้างของ Saber Athena เนี่ยจะมีส่วนไอพ่นขนาดเล็กติดอยู่ตามทั่วร่างกายตรงบริเวณแขนขา เพื่อเพิ่มความว่องไวนะครับซึ่งทำให้มันเนี่ยเออเป็นเยเกอร์ที่ไวกว่าตัวอื่น เพราะว่าศัตรูยังไม่กัดไคจูตัวมันใหญ่เนาะแล้วก็โจมตีแรงไงพอ Saber Athena โดนน็อกเดียวนี่คือแบบเจ๊งกระบงเลยนะครับซึ่งเกร็ดเล็กน้อยก็ในตอนที่มีการสร้างหนังภาคเนี่ยตอนแรก Saber Athena ถูกออกแบบมาให้เป็นเยเกอร์ของจีนนะแต่เราจะเห็นว่าตอนหลังมันก็ดูไม่จีนเท่าไหร่แล้วตัวเนี้ย ซึ่งตอนแรก Saber Athena ตอนแรกอ่ะมีดาบมากกว่านี้อีกนะแต่ตอนหลังก็มีแค่ดาบคู่แล้วรวมมาเกสซอสได้นะครับแล้วก็รูปลักษณ์ของ Saber Athena เราเห็นว่า มันน่าจะเป็นเยเกอร์ตัวเดียวมั้งที่รูปร่างเนี่ยมีความเป็นผู้หญิงคือแบบคือรูปร่างแบบมีความเพรียวแบบผู้หญิงเนาะเพราะว่าเยเกอร์ตื่นก็เหมือนแบบ รูปลักษณ์แบบผู้ชายนะมนุษย์ผู้ชายตัวใหญ่ดูแบบทรงพลังดูถึก Saber Athena จะดูเพรียวแบบผู้หญิงชื่อเป็นผู้หญิงไงเนาะ Saber Athena ชื่อมีความเป็นดูผู้หญิงมากกว่าไง ก็ประมาณนี้เนาะสั้นๆนะครับคิดยังไงกับ Saber Athena ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ช่องอาร์ตติทำนักกอซิล่าเอ่ยลูบี้เอ่ยแปซิลิมเอ่ยโดไลมอนพีเตอร์และเทอร์มิเนเตอร์ก็ติดตามได้ของมี donate ด้วยถ้าเกิดใครมาสนับสนุนก็มาสนับสนุนได้ทางด้านล่างผมมี Facebook ส่วนตัวถ้าเกิดใครถามอะไรมาถามในเฟซได้ใน ทู มิสตอบเท่าไหร่สำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ